สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูเด็กๆนอนนะครับผม เสียงดังไม่ได้เลย ตื่นแล้ว เสียงดังก็ไม่ได้ครับ ดู ดู ดูน้องอ้วน ดูน้องอ้วน นอนตีลังกาด้วย <laughs> ลืมตา รู้สึกตัวแล้ว อ้วนรู้สึกตัว เฮ้ยรู้สึกตัวแต่นอนต่อครับเพราะตอนนี้อากาศเย็นนะครับฝนตก ฝนตกแล้วก็เปิดพัดลมให้น้องด้วยนะฮะ เดี๋ยวเข้าห้องก็เปิดแอร์ให้ เย็นทั้งคืน เลยฮะ ดูหล่อนนอน โอ้นะฮะอยู่ข้างในอีกสามตัวนะฮะอยู่ข้างในห้อง แต่ตอนนี้มาดู น้องอ้วนนอนนะครับผม ไม่รู้นอนท่าอะไรนะ คน นอน นอนหลับตาไม่ค่อยสนิทนะฮะนอนเฝ้าของ แต่ละตัวนอน นอนหงายท้องนะ นอนไม่เหมือนใครเลยนะ อืมจำมั่มอ่ะใครอยากหอมบ้าง ใครอยากหอมน้องๆบ้างครับมาได้นะครับที่นครพนมนะครับผม แม่ข้าวปั้นก็นอนเย็นเลย ไป นอนหลับสนิท ดูหลั่นดูหลั่นนอน ว่าน ว่านเอ้ย จุบุจุบุจุบุ ตุปุตุปุตุปุ นิดหน่อยเข้าไปนอนข้างในนะลูก เข้าไปนอนข้างในแล้วนะ อ้วน กลมเลยหมีแพนด้าหมีแพนด้าหมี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 แพนด้าอ่ะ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  เฮ้ยรู้สึกเลยอ่ะ ดู หน้ากลมเหมือนหมีแพนด้าเลยอ้าวโอ้เป็นไรนะ โอ้ตื่นโอ้ตื่น โอ้ตื่น โอ้ตื่นไหม ดูดูดูบิดบิด ขี้เกียจนะบิดขี้เกียจกันละบิดขี้เกียจกันละ นอนบิดขี้เกียจด้วย แต่ไอหมีตัวนี้นะครับผมหมีอ้วนเนี่ย มันไม่รู้สึกอะไรกับใครเลยนะ หมีอ้วนเอ้ย หมีอ้วนอ้วนเอ้ย อ้วนอ้วน กินก็เยอะนอนก็นอนหงายท้อง อืมอ้วนจริงๆดูกันทุกคน ดูหน้าน้องดิ อ้วนจ้ำม่อมจังเลย ดู หน้ากลมเหมือน เหมือนหมีเลยนะ หน้ากลมปึ๊ดเลย ดูด้านไหนก็กลมครับผม ดูด้านนี้ยิ่งกลมเนี่ย ดูนอนกันสี่ตัว <laughs> เพื่อนเอ้ย เดี๋ยวเขาไปนอนข้างในแล้วนะ เพื่อนเอ้ยเอาฝันอะไรฝันวิ่ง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  ตอนนี้น้องฟันคมมากเลยนะครับตอนนี้น้อง ฟันออกเต็มปากจริงๆนะทุกคน กัดก็เจ็บด้วยนะฮะกัดกันก็ร้องเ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 อาฝันวิ่งฝันวิ่ง เอาวิ่ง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 เอาวิ่งวิ่งวิ่งแล้วลูกวิ่งวิ่ง วิ่งแล้ววิ่งเร็ว เร็ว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  วิ่งเร็วเร็ววิ่งเร็วเร็วตื่นกันแล้ว ตื่นกันแล้วเห็นไหมเสียงดังไม่ได้เสียงดังไม่ได้ทุกคน ตื่นกันแล้ว จะทำไงดู พี่ว่านอนต่อ <laughs> อันนั้นไปหาแม่แล้วไปหากันดูดนมแม่แล้ว พี่ว่านอนต่อเว้ย อ้วน อ้วนไง อ้วน นอนต่อหรืออ้วน อ้วนทำไมนอนต่ออ้วน ฮะ อ้วนนอนต่อยังเลยอ้วน อะไรวะ <laughs> แต่นอนกับนอนอ้าวนอนเป็นเพื่อนแม่เอ้าดู คุณน่ารักไหมทุกคน ตัวนี้ไปนอนเป็นเพื่อนแม่แล้วด้วยดู นอนเป็นเพื่อนกัน เฮ้ยนอนอยู่กับแม่เฉยเลย นอนท่าเดียวกับแม่เลย โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ผมไปตัดไม้ไปอะไรมาเพื่อจะมาล้อมรั้วบ้านให้หมดเลยนะครับกลัวน้องตกสระ ว่าน้องวิ่งออกไปแล้วมันจะ ลงสระน้ำนะฮะ จะทำรั้วรอบไว้หมดตรงลงรถก็จะทำ เป็นคอกไว้ให้น้องๆวิ่งเล่นนะครับผม ก็เลยไม่ได้อัดคลิป นะครับวันนี้ก็อัดเป็นตอนน้องๆนอนตอนนี้นะฮะเดี๋ยวจะไปตัดแล้วก็จะเอาลงให้ทุกคนชมนะครับขอบคุณนะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่เข้ามาชมนะครับแล้วก็ไม่กดข้ามโฆษณานะครับผม เพื่อจะเป็นค่าขนมให้เด็กๆนั่นเองนะครับขอขอบคุณทุกคนด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับ